สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะ ทั้งกิจกรรม Clan Battle นะครับ มีด่านฟาร์มเศษ ยู อาร์ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะ ก็คือเจ้าแกปลันเทนเนอร์นะครับ แล้วก็โรซามี่นะครับ อ่ะก็แล้วก็มีด่านเนื้อเรื่องนะครับ ปลดล็อกเข้ามาอีกด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูในด่านฟาร์มเศษก่อนละกันนะครับ ก็สำหรับด่านฟาร์มเศษนะครับ มันจะเป็นเนื้อเรื่องของไอ้นี่นะ ยู ซี Engage นะครับ นี่ ด่านนี้นะ ก็จะสามารถฟาร์มตัวแกปลันเทนเนอร์แล้วก็โรซามี่ได้นะ ใครที่เล่นกิจกรรมมาแล้วนะครับ มันจะมีสามบ้างอยู่แล้วเนอะก็มาฟาร์มต่อให้ครบห้าบ้าง หลังจากนั้นก็จะได้เป็น พอเราฟาร์มครบแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นไอ้เจ้าเหรียญฮาโลนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ อ่าเนื้อเรื่อง Story Mode นะ ก็จะมี อี พี ที่ ยี่สิบโผล่มาแล้วนะครับ นี่ก็อย่าลืมมาเล่น อันนี้ผมเล่นไปบางอันแล้วนะครับ ก็มาทั้งสามเนื้อเรื่องเลย ทั้งในส่วนของ อ่ะปีสาม สามช่วงสินะ <laughs> ยู ซี เจ็ดแปดถึงแปดสองนะครับ แล้วก็ แปดสามถึงแปดเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์นะ ตรงนี้ก็สามารถมาเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็เก็บเพชรได้ส่วนหนึ่งนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตู้กาชา Extreme Limited ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือ Unicorn Gundam ตัวสีเขียวนะ Unicorn Gundam Perfectibility นะครับ แล้วก็ตัว Pilot นะครับ บานาดลิงใช่ไหมเออ ก็ตัวนี้นะครับ มีหลายคนถามว่ามันเก่งหรือเปล่านะ ต้องถามว่าต้องถามกลับสินะ <laughs> ว่าอยากให้มันเก่งแบบไหนนะ ลักษณะของตัวนี้มันคือตัวที่เป็นสายยิงนะครับ คือสายยิงแต่ว่าตัวมันเนี่ยจะแบบเปราะแล้วก็บางนะครับ อารมณ์ประมาณประมาณ S Gundam เออ คิดซะว่าเป็น S Gundam ก็ได้ แต่ว่าเป็นตัวสีเขียวนะครับ เพราะว่า เออ ใช่ เหมือนเหมือน S Gundam เลยแหละ เพราะว่า skill มันอะเพิ่ม Critical Rate นะครับ ก็คือทำให้ยิง Critical บ่อย ก็จะเหมือน S Gundam เลย แล้วก็จำนวนฮิตเนี่ย จะไม่เยอะนะครับ จะไม่เหมือนตอนไอ้ Double Zeta Double Zeta hit มันเยอะ มันจะไปเร่งเกรดคู่ต่อสู้ แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่เร่งเกรดคู่ต่อสู้นะครับ อ่ะก็ลักษณะเด่นนะครับ จริงๆแล้วก็ทำคลิปที่แล้วบอกไปแล้วทีหนึ่งนะ ก็คือตัวเนี้ย นะครับ พอเราอัพห้าดาวนะ ความแม่นยำจะสูงมากนะครับ คือเริ่มมาเนี่ยมี ยี่สิบห้า แล้วก็พอ ulti นะครับ เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินะครับ ก็คือมีมาเนี่ย เจ็ดสิบห้า เลยนะสำหรับแค่ตัวหุ่นนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยมี skill ที่ฟื้นฟูเกรด ulti นะครับ เกรด อี เอ็กซ์ เกรดเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอัพดาวด้วยซ้ำนะ แต่ว่าถ้าอัพดาวเนี่ยจะได้เรื่องความแม่นแล้วก็ beam damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ damage critical เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็หุ่นตัวนี้พอ ulti นะครับ นอกจากทำ damage ได้แล้วเนี่ย จะทำสถานะ jamming นะครับทำให้ศัตรูติดขัดเนอะ เป็นศัตรูที่เป็น Psycho Frame เท่านั้นนะ เออ ถ้าเป็น category Psycho Frame ก็คือเอาไว้ยิงตัวที่เป็น Psycho Frame ซึ่ง Psycho Frame น่าจะเป็นพวก New Gundam แล้วก็ซึ่ง New Gundam ไม่ค่อยมีใครใช้อยู่แล้ว แล้วก็ไอตัวยูนิคอร์นด้วยกันเนี่ยแหละนะครับ อืม นอกจากนั้นเพิ่ม critical rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะคล้ายๆ S Gundam เลย ที่พอเปิด ulti ปุ๊บ critical เพิ่มขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของ skill ที่ สอง มันจะมี จากการที่ได้ critical rate นะครับ ก็คืออัตรา critical เพิ่มขึ้นเนี่ย พอยิง critical เกจ ulti มันจะเด้งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ beam damage จะแรงขึ้นด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดแล้วกัน เออ เดี๋ยวขอพาไปดูนี่อีกอย่างหนึ่งตัว Barnard Link นะครับ ก็ Barnard Link เนี่ยถ้าเกิดเราได้ เราได้ Barnard Link มาด้วยคู่กับหุ่นนะครับ ตรงนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำของหุ่นขึ้นอีกนะครับ เนี่ย สิบสองกับ สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกเมื่อกี้ไป ห้าสิบ กับ ยี่สิบห้า เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าตัวนี้เป็นสีเขียวที่ยิงแม่นแล้วก็ cri นะครับ คือเป็น S Gundam ที่แบบยิงแม่นแม่นกว่า S Gundam อ่ะนะครับ ถ้าเกิดเปิด ulti ปุ๊บแม่นกว่า S Gundam แล้วก็ แรงด้วย critical ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินสายหลบนี่แทบจะถูกปิดผนึกไปเลยจากตัวนี้นะ เออยกเว้นตัวที่มี skill หลบสมบูรณ์นะ อ่า ก็แน่นอนนะครับ แต่ว่า ถามว่า ในส่วนของการไปยิงตัวที่แบบถึกๆนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันขึ้นกับการอัปเกรด enchant ของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูคร่าวๆได้ ใครที่อยากลองนะครับ สามารถกดตรงนี้ได้นะ มันจะเขียนว่า Rental Quest นะครับ กดเข้าไปเลยนะ อันนี้จะมีเฉพาะพวกตู้ Limited นะ ที่จะให้เราได้ลองหุ่นนะครับ ที่เป็นหุ่นอัพห้าบ้าง แล้วก็ ห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงคนขับตรงด้วย น่าจะคนขับห้าบ้างด้วยแหละนะครับ อืม เราจะได้รู้ว่าหุ่นนี้จะโหดประมาณไหนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวที่แบบจะหลบได้นะครับ มันจะเป็นเหมือนเหมือน S Gundam แต่ว่าอยู่ แถวกลาง generic นะ แต่จริงๆเราสามารถวางเพื่อตัดได้ใช่ปะล่ะ คือจะวางหลังวางหน้าก็ได้หมดเหมือนกันหมดแหละนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลองวางแบบนี้ให้ดูแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดู movement ของตัวนี้นะครับ นี่แป๊บเดียวเกจ ulti มาแล้วเห็นปะ เพราะว่ามันเริ่มมามี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย แล้วพอ ulti ปุ๊บนะ หลังจากนี้นะครับ ยิงโดนตลอดแล้ว critical ตลอดเลยนะครับ เนี่ย แล้วยิงที damage ที เห็นปะ ไปเยอะหกหมื่นหกเอาอันนี้ไม่ cri นี่ cri แล้ว cri อีกแล้ว เก้าหมื่น cri เก้าหมื่น ไอ้หกพันนั่นเป็นของหุ่นตัวโล่นะ <laughs> เนี่ยแล้วแป๊บเดียวนะครับ จากการที่มัน critical บ่อยเกจ ulti มันเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยมันจะเป็น loop วนแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นสายยิงลักษณะนี้นะครับ บอกเลยว่า ในส่วนของการยิงพวกสายหลบที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย อย่างอาทิเช่นชิกิอย่างเงี้ย โดนแน่นอนนะครับ เออ แล้วก็ตัว Full Armor Unicorn น่าจะโดนสถานะติดขัดนะครับ จาก skill ulti มันนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะ <laughs> ในส่วนของ จี พี ศูนย์ สอง เนี่ยต้องไปวัดกันที่การอัพ Enchantment นะครับ แต่ถ้า จี พี ศูนย์ สอง ทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าตัวนี้กดมาหนักๆเนี่ยก็เอาอยู่นะ อ่ะเนี่ยยิง critical อีกแล้ว เพื่อนๆก็ลองดูกันได้นะครับว่าในทีมในทีมตัวเองเนี่ยมีตัว damage สีเขียวที่แบบ อ่ะอยากจะเอามาเก็บตัวสีน้ำเงินของคู่ต่อสู้ใน arena นะครับ หรือว่าเอามาไว้ทำ damage ใน PVE อะไรแบบนี้ ถ้าอยากได้ก็กดมานะครับ แต่ว่า เดี๋ยวอีกสัก สามสี่ เดือนมันก็จะมีหุ่นใหม่มาเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้ มันจะมีหุ่นหุ่นรุ่นใหม่ขึ้นมาเก่งกว่าไปเรื่อยๆนะครับ มันอยู่ที่ว่า ไอ ดี เราเนี่ย ตอนนี้ยังพอไหวอยู่หรือเปล่า ถ้าไหวก็ save เพชรไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเพชรราคาค่อนข้างสูงนะ <laughs> กดตุ๊กตู้กันไม่ไหวนะ เจ๊งนะ มีมีขายบ้านขายรถกันเลยนะอย่างนั้นนะ <laughs> นะ ก็ต้องเล่นอย่างประหยัดนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันยิงแบบ ulti รัวๆเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้แบบรัวยิกยิกเลยนะ แบบดีโออะไรแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้ยิงเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย critical ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะโอเค ออกจากตรงนี้ก่อน ก็สำหรับเจ้า Unicorn Gundam Perfectibility ตัวนี้นะครับ จริงๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็กะว่าจะกดนะ ตอนยุคที่แบบผมยังไม่มี จี พี ศูนย์ สอง นะกะว่ากดแล้วเดี๋ยวเอามายิงพวกสีน้ำเงินหลบอย่างชิกิอะไรแบบเนี้ย หรือว่ายิงตัว Unicorn Full Armor นะครับเพียงแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเราได้ผมได้นี่มา จี พี ศูนย์ สอง มากับไอ้เจ้า คิวเบเล่นะครับ เออ ก็เลยแบบใช้การ ulti หมู่แลกกันไปเลยกับชิกินะครับ ก็เลย คิดว่าจะไม่ได้กดแล้วตัวนี้นะครับ อืม เพราะว่าตอนนี้ชิกิไม่ใช่ปัญหาแล้ว ปัญหาคือ ตัว จี พี ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็ Full Armor ถึกๆบางตัวนะ ซึ่ง ตอนนี้ผมไม่มีแต้มที่จะอัปเกรดหุ่นเพื่อจะขึ้นไปแลกกับพวกตัวโหดๆนะ <laughs> แบบนั้นได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะข้ามนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีตัวหุ่นที่ดีกว่าออกมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ว่าเราเก็บเพชรแล้วทีมเรายังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดทีมอันดับตกไปเยอะๆเนี่ย เออมันก็แบบน่าคิดที่จะเสริมตัวนู้นตัวนี้มาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ทีมผมมันโอเคแล้วแหละอยู่อันดับประมาณยี่สิบกว่าสามสิบกว่าอะไรแบบเนี้ยนะก็เลยเฉยๆสำหรับตัวนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากกดก็ลองมา เล่นเท่า quest ยืมหุ่นมาลองดูก่อนได้นะครับจะได้แบบตัดสินใจเนอะเพราะว่าเพชรมันหายากจริงเกมนี้นะครับ เอาล่ะสำหรับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเจ้า Clan Battle นะครับของรอบนี้เนี่ยศัตรูมีหลายตัวนะเพียงแต่ว่าตัวลูกน้องมันจะตายค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะก็จะมีเจ้า Unicorn Gundam Perfectibility นะแล้วก็ Resell อีกห้าเครื่องนะครับโดยที่ อ่ารอบนี้นะครับตอนแรกเห็นเป็นศัตรูสีน้ำเงินคิดว่า คิดว่ามันจะต้องใช้ตัวสีเขียวทำ damage ใช่ไหมแต่ว่าตัวสีเขียวดันทำ damage ได้ไม่เยอะนะครับอ่าทีมที่จะทำ damage ได้เยอะกับบอสรอบนี้นะครับ คือตัวที่เป็นการโจมตีสาย melee นะครับหรือว่าการโจมตีประชิดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจัดทีมที่เป็นตัวดาบลงไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตัวดาบดาบอันเดียวนะสายเลดนะครับหรือว่าดาบคู่ก็ได้นะครับเออขอแค่จัดดาบลงไปนะครับรับรองว่าทำ damage ได้แน่นอนนะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่แบบผมจัดลงไปนะ <laughs> กระรอกกระรอกลงไปเอาเท่าที่เล่นได้นะครับเออประมาณนึง ก็จะสามารถทำแต้มได้นะเนี่ย ผมก็ทำแต้มได้ประมาณเท่าไหร่ รอบละ ห้าพัน เอออันนี้แบบ clan ห้าพัน ถ้าแบบเดี่ยวได้ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับอืมประมาณนี้แหละนะก็ลองหาตัวที่เป็นตัวดาบมาลงแล้วกันนะครับยืมตัวดาบเพื่อนก็ได้ นะสำหรับเล่นแบบ clan เนอะแล้วก็ individual ก็หาตัวดาบของเราอาจจะหายากหน่อยรอบนี้ใครที่ปั้นตัวดาบไว้เยอะน่าจะสบายขึ้นเยอะนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ